望你余生涉水而去的孤独。
ท้าวทูตพิเศษก็ร่วมเข้าวังมาพบเทพหางมังกรเถอะ
ฝ่าบาท เทพหางมังกรเป็นเซียนสูงส่งเหนือคณาพบเจอได้แต่ไม่อาจเอื้อมถึงจะถูกกักขังไว้ในวังได้อย่างไร
แต่ท้าวปอนานาเจีย ข้าได้ยินว่าเผ่าท่าน เคารพเทพหางมังกรเหนือเทพทั้งปวงถือเป็นนิมิตมงคล ดุจมังกรฟ้าที่เล่าขานกันของจงโจ เช่นนั้นใช่หรือไม่
เป็นเช่นนั้นพะยะค่ะ
แต่ท้าวทูตพิเศษเคยพบเทพหางมังกรหรือไม่
เทพหางมังกรหาใช่คนทั่วไปจะมีโชคได้พบผู้นั้นต้องมีมหาโชคทั้งยังต้องมีโชคชะตา ก็หม่อมต่ำต้อย ไร้วาสนาได้พบ
แม้แต่ทูตพิเศษก็ไม่เคยพบ ดี เช่นนั้นรอจนถึงคิมหันเมื่อทูตพิเศษทุกคนรวมตัวที่เมืองเทียนฉี แต่ท้าวทูตพิเศษก็ร่วมเข้าวังมาพบเทพหางมังกรเถอะ
ฝ่าบาท เทพหางมังกรเป็นเซียนสูงส่งเหนือคณาพบเจอได้แต่ไม่อาจเอื้อมถึงจะถูกกักขังไว้ในวังได้อย่างไร
อัญเชิญนิมิตมงคลมาบูชาในวังหลวงได้เพราะต้าเจิงข้าชะตาแคว้นรุ่งโรจน์ หรือแต่ท้าวทูตพิเศษจะเคลือบแคลงใจในชะตาแคว้นต้าเจิง
มีกล้า เวลานั้นกระหม่อม จะมาร่วมฉลองบูชาแน่นอน
ฟางไห่ซื่อเจ้าช่างใจกล้านะ ข้าเพิ่งอนุญาตให้เจ้าเข้าร่วมถกราชกิจเจ้ากลับอกตัญญูจองหองกับข้า
ฝ่าบาท ฝ่าบาทจะลงโทษหม่อมฉันยังไงหม่อมฉันจะรับโทษแต่โดยดีส่วนเรื่องหลางหวน หม่อมฉันไม่มีวันรับนางมาเทียนชี
เจ้ากล้าขัดโองการอย่างนั้นเลย
บนโลกนี้ไม่มีเทพหางมังกร เขตเลยโจก็ดีเขตซีหนานก็ดีผู้คนชมชอบนับถือเงือกเป็นเทพหางมังกร เป็นเพราะเงือกสามารถขับไล่ฉลามเงือก ปกปักรักษาคนเดินทะเล แต่พวกเขาไม่ใช่เทพที่แท้จริงพวกเขาเป็นเพียงคนพวกเขาคือคนที่อาศัยอยู่ในน้ำก็เหมือนพวกเราที่อาศัยอยู่บนผืนดิน เงือกแยกจากทะเลก็ไม่อาจมีชีวิตฝ่าบาทเคยทรงคิดบ้างหรือไม่ว่า หากเข้าคิมหันหลังหวนที่หม่อมฉันรับมาเกิดโชคร้ายมีอันเป็นไประหว่างทางฝ่าบาทจะทรงอธิบายกับทูตเผ่าต่างๆได้ยังไง
เมื่อข้ารับปากยอมสั่งให้ช่างยอดฝีมือสร้างที่พักพิงให้นางและขนย้ายน้ำทะเลจำนวนมากติดตามนางมาเพียงหลังหวนอยู่ในทะเลไม่มีทางผิดพลาดอะไรได้
หม่อมฉันคิดว่าเรื่องนี้เสี่ยงและอันตรายประมาทเพียงเล็กน้อยจะเป็นภัยต่อชีวิตของหลังหวนขอฝ่าบาททรงรอบคอบด้วย
กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ ฟ้าไห่ซื่อ เจ้าย้ำนักย้ำหนาเพื่อต้าเจิงแล้วจะไม่สนสิ่งใด เรื่องเกิดต่อหน้าเจ้ากลับบายเบียง เจ้าขัดราชโองการเช่นนี้เจ้าเอาความสงบของราชสำนักความสุขของประชาชนไปไว้ที่ใด
ฝ่าบาท หากจะช่วยชาวบ้านจากทุกภัยไม่ได้มีหลางหวนผู้เดียวที่แก้ไขได้ หม่อมฉันคิดว่ายังมีหนทางอื่น
เจียนหมิงเจ้าดูสิ นี่คือศิษย์รักที่เจ้า เป็นคนสอนมา
กระหม่อมสำนึกผิด แต่ดังเช่นฉุนหลงเฟยตรัส บางทีอาจมีวิธีอื่นที่ลองได้
กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ ข้ารับปากทุกคนไปแล้ว หรือพวกเจ้าจะให้ข้าผิดคำพูดเลยจะให้ทูตแต่ละเผ่าสงสัยชะตาแคว้นต้าเจิงอย่างนั้นเลย ฟางเจี้ยนหมิง เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวพันแค่ต้าเจิงกับประชาราษฎร์ยังเกี่ยวกับ
เชิญเงือกมาเทียนฉี่เสี่ยงมากเกินไป
นี่เป็นประสงค์ของข้า ข้าต้องการเพียงหลางหวน เจ้าสองคนได้ไปพาหลางหวนมาเทียนฉี่อย่างปลอดภัย